สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ และสนามในวันนี้เราจะได้มาเป็น Augment Prismatic ทั้งเกมเลยนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กันกับ สามจุดห้า นะ และก่อนจะไปรับชมกันในวันนี้นะครับ ก็ขอแนะนำตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์กับร้านค้า OverTopup ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ที เอฟ ที มีในเวอร์ชัน mobile นะ เป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับ ก็สามารถเติมเกมเติมเงินได้สะดวกกว่าง่ายกว่า และก็ที่สำคัญคือร้านนี้ให้ราคาที่ถูกกว่าซื้อด้วยตนเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม นะครับ หรือติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจ OverTopup ได้เลย
I be cruising in my lane fast, call it high speed.
โอเคฮะสำหรับ Prismatic อันแรกนะครับ เราจะเลือกเป็น Birthday Present นะครับ ก็จะเล่นง่ายๆเนอะเพราะผมก็ไม่เคยเล่น สามจุดห้า มาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ตัวเกมมันเลือกเอาว่าจะเล่นเป็นตัวอะไรฮะ ได้มาเป็นซิกนะ โอเค ไปแบบนี้ไปก่อนนะครับ ได้ Protector มาขั้นหนึ่งนะครับ สามตัว Celestial ก็คือเมื่อเปิดมาเวลาโจมตีมันจะดูดเลือดได้นะครับ ก็มีผลทั้งทีมด้วยก็ดีอยู่ ส่วน Protector นะฮะ เมื่อใช้ skill มันมันจะได้รับโล่มา ซึ่งโล่นี้ก็จะให้กับตัวเองนะครับ ไม่ได้ให้กับตัวอื่นเนาะ ก็เป็นสายแท้งโล่อะไรประมาณนี้ฮะ คล้ายๆ Guardian ของเซตซิลนะครับ แต่นี่คือเด้งได้เรื่อยๆ เมื่อใช้ skill นะครับ แต่จะไม่ stack เนาะ โอเคฮะ ไหนๆเล่น Birthday Present ครับ ผมว่าน่าจะแค่เก็บเงินก็พอนะ เก็บเงินลงเลเวล เดี๋ยวตัวก็มีใช้ให้นะครับ รอบนี้ผมว่าผมเก็บได้ สิบ บาทนะครับ อ่ะ เหลือ สี่ ตัวเท่าเดิมนะครับ แต่ก็คืออย่างละขั้น อย่างละตัว อย่างละตัวนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ต้นเกมผมขอเก็บเงินก่อน โอเคฮะ จากเมื่อกี้เหลือ สี่ ตัว ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ สอง ตัวแล้ว ผมต้องการ ยี่สิบ นะครับ ผมเก็บได้ ยี่สิบ เลย อ่ะ เก็บราคาไว้ฮะ มันค่อนข้างดีนะ ทำ ซี ซี ได้ แท้งก็ดี Protector ก็มี Celestial ก็มีนะครับ ต้นเกมก็เดี๋ยวปล่อยแพ้ไปก่อน เก็บเงินก่อนนะฮะ ขอ ห้าสิบ ก่อน ห้าสิบ แรกมา อันนี้คือแบบลงเวลยาวๆฮะ หาตัวใช้กันทีหลัง ส่วนไอเทมนะครับ อ่า ผมขอเน้นเป็นตัว สาม บาทกันแล้วกันนะครับ ผมต้องการตัวมาขายต่อ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขาดบาทหนึ่งอะไรประมาณนี้ ถ้าเอาตัวอื่น อ่ะ ลองดู ลองดู เดี๋ยวเราลงเลเวลฮะ ได้อีก สาม บาทนะครับ ก็คือได้จาก Birthday Present นะฮะ อ่ะ ลีโอน่าฮะ ขึ้นมาเป็น สอง ดาว อ่า เราต้องการ เจ็ด บาทนะครับ งั้นเดี๋ยวขายลาคาร สอง ตัวเป็น สี่ แล้วก็น่าจะต้องขายมาสเตอร์ยีไปด้วยนะครับ อ่ะ โอเค เหลือแค่ลีโอน่านะฮะ สอง ดาวเก็บไว้ใช้นะครับ แต่ก็ไม่แน่จบรอบนี้อาจจะได้ขายนะ เพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเรายังน้อยฮะ เงินพื้นฐานก็รวมๆแล้วไม่ถึง สิบ นะครับ อาจจะต้องขายเรียวน่าแล้วรอบหน้าปล่อยบอร์ดว่างสักรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะ นี่ฮะ ขาดบาทหนึ่ง โอเค เอ่อ เราไม่ปล่อยบอร์ดว่างก็ได้ เราใส่สองตัวก็ได้ อ่ะ เผื่อจะได้ค่าสักตัวลด damage ที่ได้รับลงนะครับ แต่น่าจะไม่ได้ค่านะ ก็ตามคาดครับ ค่าไม่ได้ฮะ damage ไม่พอแล้ว เริ่มมีสองดาวกันแล้วครับแนวหน้า โอเคฮะเก็บเงินได้ห้าสิบแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเล่นแล้วแหละแต่ก็คือจะไม่เล่นแค่ตัวสามบาทนะครับวันนี้มี Birthday Present อ่ะเราแค่ลงเลเวลไปถึงเวลแปดเราก็ได้ตัวสี่บาทสองดาวแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปหยุดที่เวลแปดสักพักหนึ่ง ได้น้ำตามาเพิ่มอันหนึ่งนะฮะน่าจะได้ไปทางเวทหรือมั้งก็เดี๋ยวขอตังหน่อยหกบาทครับขาดสามบาทฮะขาดสามบาทขอห้าสิบคืนมา โอเคครับได้ตัวมาขายนะครับครบห้าสิบและเกินมาด้วยฮะเดี๋ยวเอาบิดแข้งมานะครับเผื่อว่าจะได้ใช้ไปแท้งในรอบนี้แล้วบิดแข้งเป็นโครโนด้านจะเปิดได้สักขั้นหนึ่งนะโครโนก็ช่วยในเรื่องของความเร็วนะครับให้ทั้งทีมเนี่ยตีได้เร็วมากขึ้นอ่ะสามบาทมาออกมาเป็นซินด้านะครับ Star Guardian Sorcerer ฮะก็เล่นได้อยู่ไอเทมมีก็เดี๋ยวเราลองลองเริ่มเริ่มบิวบิวทีมแล้วนะครับผมว่าเก็บเงินได้พอแล้วผมเก็บแค่ห้าสิบนั่นแหละ อาจจะงงๆหน่อยนะครับผมก็ยังงงๆอยู่บ้าง <laughs> เปิดมาเป็น Blade Master ขั้นหนึ่งนะฮะไม่ได้เข้ากับซินด้าเท่าไหร่อ่ะใช้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวหาตัวม่วงๆมาใช้ Augment ที่สองฮะ Cursed Crown คงจะไม่ต้องมั้งยังไม่ขนาดนั้นนะฮะยังห้าสิบแปดอยู่สำหรับแต้มนะฮะ Lucky Glove น่าจะไม่เอานะครับเดี๋ยวเอาเป็นไอเทมแท้งผมว่าน่าสนใจนะถ้าแบบเกลือๆจริงๆอ่ะโอเคไอเทมแท้งดีกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรที่แบบเป็นไอเทมแท้งเลยนะฮะ แล้วก็รอบนี้เราไปเวลหกได้แล้วนะครับ เวลหกออกมาลาคานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง งั้นก็เดี๋ยวลงไปเลยแล้วกันนะฮะได้ Celestial มาขั้นหนึ่งเนาะเอ่อเดี๋ยวเอาไอเทมแท้งใส่ให้ลาคานไปแล้วก็โคโนเปิดได้อยู่นะครับอ่ะโคโนขั้นหนึ่ง Blade Master ขั้นหนึ่ง Celestial ขั้นหนึ่งนะครับแต่ Blade Master damage มันมีแต่หนึ่งบาทนะผมเปิดคุ้มไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าเปิดเท่าไหร่นะฮะอ่ะเดี๋ยวซาย่าลงมาข้างล่างใช้ไปก่อนนะครับมีเวนที่จะเป็นตัวสามบาท sniper นะฮะแล้วก็รัมเบิลเป็น mech ครับประกอบร่างเหรอไว้ก่อนนะฮะ ไอเทมมันมาทางเวทซะมากกว่าจะปั้นซินด้าก็ Star Guardian ไม่ได้เก็บไว้เลยนะครับเปิดยากเลยอ่ะรอบนี้ฮะ Star Guardian นะครับก็มีคนเล่นอยู่นะฮะแต่คือใน pool ทุกตัวเนี่ยมันจะมีห้าสิบตัวนะครับถ้าเกิดว่าคือจะเล่นซ้ำเล่นอะไรก็เล่นไปในโหมดนี้ครับค่อนข้าง casual นะฮะ โอ้ราคาเต็มไปหมดแต่ไม่ต้องสามก็ได้นะครับผมว่า Blade Master เปิดไม่คุ้มว่ะ <laughs> มันมีแต่ตัวหนึ่งบาทอะหนึ่งบาทไม่พอหนึ่งดาวด้วยนะฮะเดี๋ยวค่อยๆปรับเป็นตัวสองบาทสามบาทขึ้นไปนะครับแต่ยังไม่มีตัวดีๆเท่าไหร่เลยฮะ จะสุ่มตอนนี้ก็ยังไม่คุ้มครับเดี๋ยวถ้าจะสุ่มสุ่มเวลแปดน่าจะคุ้มสุดนะครับก็มีแต้มห้าสิบเอ็ดไม่รู้ comeback ทันหรือเปล่านะอ่ะรอบนี้ครับเหมือนจะสู้ได้อยู่นะฮะราคาเราแบบได้เทมแท้งมาช่วยยืนและด้านหลังค่อนข้างตีฟรีนะครับแล้วเรามี Dragon Claw ฮะช่วยฮิวด้วยตาม max เอช พี ชนะไปฮะ ตัวสี่บาทน่าเล่นก็มีจินนะครับจินได้มาดาบ วิกเตอร์อยู่นู่น โอเคเดี๋ยวผมหยิบมาเป็นจินแล้วฮะไม่แน่ใจว่าเขาหยิบวิกเตอร์หรือเปล่าเดี๋ยวเดินไปเกอร์ฮะแล้วก็เดี๋ยวไม่ได้ตัวนะครับ <laughs> ไม่มีคนหยิบครับน่าเสียดายฮะไอเทมค่อนข้างเข้ากับวิกเตอร์มากๆเลยซึ่งจินไม่มีไอเทมเลยนอกจาก Deathblade และ sniper เรามีอยู่นะฮะขั้นหนึ่งโอ้โหน่าหยิบวิกเตอร์อ่ะวิกเตอร์ไอเทมแบบได้เลยนะฮะ fail ไปหน่อย fail ไปหน่อย <laughs> แล้วจินเซตนี้เขาไม่ได้ใส่โชจินด้วยดิมันยิงสี่ครั้งนะครับไม่ได้สร้างป้อมนะฮะก็ทำโชจินใส่ไม่ได้อย่างดีก็ Deathcap เอามาเพิ่ม damage เวทก็พอน่าจะพอได้อะฮะ damage เวทก็ไปสเกลให้ damage กายภาพแรงขึ้นเหมือนกันอ่ะค่อยว่ากันนะฮะ เดี๋ยวไปลุ้น creep เอาว่าจะมีถุงมือ drop มาไหมนะครับยังไม่ทำเป็น Deathblade นะฮะอยากได้ crit สักนิดหนึ่งรอบนี้ครับเจอกับเบรสมาสเตอร์ฮะแพ้ไปครับ อีเวนต์ฮะมาเป็น sniper ครับยังไม่สองดาวรอบนี้ไปเวลเจ็ดได้ได้ตัวสามบาทสองดาวมาอ่านิโคนะฮะ Protector เปิดมาได้ขั้นหนึ่งครับแนวหน้าค่อนข้างหนาและแต่แนวหลังยังไม่มีไอเทมแบบตรงสายเท่าไหร่ <laughs> อ่ะวางมุมไม่ได้ฮะ patch นี้เซตนี้มีบิดแข้งฮะช่วยดึงในมุม รอบนี้ฮะเจอกับ Blaster นะฮะก็จะเป็นสายแบบปืนๆนะยิงไปทำ damage เพิ่มเติมได้ฮะก็มีเอสเรียวนะครับใส่ไอเทมมาแล้วที่เหลือยังไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายนะครับไอเทมยังกองกองพอๆกับผมอยู่นะฮะอ่ะเรียบร้อยครับแนวหลังผมแตกฮะแต่ราคาคือแบบใช้ได้เลยฮะตอนนี้ใส่ Sunfire ให้ไปด้วยได้ลดฮิวได้ burn ชนะไปฮะ โอเคฮะเดี๋ยวมารอดูไอเทมกันฮะแล้วก็น่าจะไปเวลแปดได้ในรอบหน้าฮะถ้าเราแบบอยากจะไปหาตัวดูว่าสี่บาทจะออกมาสองดาวเป็นอะไรส่วนจินนะครับถ้าจะเป็นกุนซูก็ใส่ได้นะเพราะว่าความเร็วที่มันได้มาเนี่ยทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีนะครับก็ถ้าออกมาเป็นธนูผมทำกุนซูได้อยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่คุ้มนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรทางเลือกเราก็มีน้อย <laughs> อ่ะรอดูว่าออกมาเป็นไอเทมอะไรนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปดูเวลแปดว่าสองดาวสี่บาทจะให้มาเป็นอะไร โอ้ได้ตาหลิวมาหนึ่งอัน อ่ะวิกเตอร์ฮะโยกไปวิกเตอร์ได้อยู่นะครับเดี๋ยวรอดูสี่บาทสองดาวเลยดีกว่า โอ้โห ก็ต้องเล่นแล้วแหละ <laughs> อ่ะเอาไปฮะเป็น ไอ อี นะครับส่วนวิกเตอร์อาจจะไม่ได้เล่นฮะตอนนี้เราแต้มเหลือน้อยแล้วสี่สิบเอ็ดแต้มเดี๋ยวผมทำ sniper ซึ่งจะไปขั้นสองได้ครับ sniper ก็คือได้ damage เพิ่มเติมนะครับถ้าแบบศัตรูอยู่ไกลนับไปตามช่องนะฮะส่วนอีกภาษาหนึ่งของจินนะครับก็ Dark Star ฮะและ Dark Star ตะหลิวมันทำไม่ได้ครับไม่มีฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวทำนี่ก่อนนะฮะ Even Shroud นะครับ จะได้เจาะได้ง่ายๆ ไอเทมต่อไปผมต้องการดาบมาทำเป็น Deathblade ส่วนคาถาอาจจะโยกไปทางกุนซูก็ได้ฮะ ถ้ามันไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับวิกเตอร์ฮะสองดาวเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ Birthday Present มาเหมือนกันนะฮะไอเทมมีอยู่ที่บาทครับก็น่าจะใช้เก็บ เอ็กซ์ พี อยู่ พักเม็ดสุดท้ายฮะน่าสนใจก็ New Recruit นะครับเราจะได้สามดาวสี่บาทได้ง่ายๆฮะอ่า Binding Speed คงจะไม่เอาเนาะความเร็วเราไม่ต้องการขนาดนั้นนะฮะมีเป็นตังนะครับอ่ะ ดีสุดละ New Recruit ดีกว่าได้ลงตัวเพิ่มด้วยนะครับก็จะได้ dupe ขึ้นมาเป็นสามดาวได้ง่ายๆด้วยฮะตอนนี้ก็จะขาดแค่สี่ตัวนะครับ ได้จินสามดาวมาเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเริ่มทำ Dark Star นะครับให้จินเก่งขึ้น Dark Star คือเพื่อนตายแล้วก็คือตัว Dark Star เนี่ยมันจะได้พลังโจมตีขึ้นมา ก็จะคล้ายๆกับ Augment นะฮะซึ่งถ้ามีมา stack stack กันก็เป็นอะไรที่น่าเล่นอยู่นะครับสำหรับ Dark Star คือเหมือนกับเพื่อนตายได้ buff อะไรอย่างเงี้ยฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Star Guardian นะฮะไอเทมเขายังไม่ได้ใส่แล้วเราก็แบบสู้ได้ฮะเขาใช้เป็น Birthday Present นะฮะเหมือนกันแต่ไม่เห็นตัวสี่บาทสองดาวในสนามนะมีแต่ตัวสามบาทอย่างซินด้านะฮะอาจจะไม่ตรงสายที่จะเล่นนะครับ โอเคฮะทีมค่อนข้างโอเคอยู่ดีที่ว่าแนวหน้ามีสองดาวสองตัวนะครับแล้วก็ไอเทมแท้งมาเลยยืนได้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้น Dark Star ห้าบาทกันนะครับไม่แน่ใจตัวอะไรอ่ะหน้าแหลมๆเดี๋ยวลองดู ก็เดี๋ยวถ้าในวงล้ออะไรแหลมๆมาเดี๋ยวไปหยิบดู <laughs> จริงๆมันกดดูได้ฮะแต่ถ้าเราได้เลือกคู่แรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูต้องไปหยิบก่อนเดี๋ยวหายนะครับอ่ะรอบนี้ครับเจอกับกาเลนฮะอันนี้คือคือเม็กมาประกอบร่างเป็นกาเลนนะครับพอฆ่าตายปุ๊บก็จะออกมาสู้ต่ออีกกับ เอช พี ที่แบบลดหายไปนะครับแล้วก็ราคาเราแบบสุดยอดมากฮะนี่แค่สองดาวแล้วไอเทมแท้งจัดเต็มมายืนได้ค่อนข้างนานครับเหมือนว่า damage เขาจะไม่พอด้วยแหละ อุ้ย แตกเลยครับโดน Curse Cloud เข้าไป นั่นไงผมได้เลือกคู่แรกฮะก็มีออเรนโซใช่ปะวะ Dark ปะ Dark ปะ เอ้าไม่ใช่ฮะเป็น Rebel นะครับเป็นแบบกบฏกบฏฮะ เอาแล้วไอไอตัวอะไรวะแหลมแหลม Dark Star อะไรแหลมแหลมวะ Dark Star แหลมแหลมอะไรอ่ะดูไม่ออก อ่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แล้วหยิบมาไม่ได้ใช้ด้วยเนี่ยเอ่อแต่ก็อาจจะได้ใช้นะถ้าขึ้นเวลเก้าแล้วได้โอเลียนโซสองดาวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำกุนซูเลยแล้วกันฮะเพราะว่าความเร็วมันก็ไปบวก damage ให้นะครับทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคาบ้าฮะที่วางใกล้ๆกันมันก็ได้ buff ความเร็วให้อีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมค่อยๆเก็บตังค์ลงไปเก้านะฮะตอนนี้ว่าน่าจะอยู่ตัวอยู่จินสองดาวแนวหน้ามีราคาในเทมแท้งมาจัดเต็มครับตอนนี้ได้กุนซูมาหน่อยฮะความเร็วก็ไปบวกในเรื่องของ damage นิดหนึ่งนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีทางเลือกต้องใส่แล้วอ่ะรอบนี้ครับไม่ติดปัญหาอะไรฮะ มีเชนฮะ นี่คือแบบเอามาเปิดภาษาได้ดีเฉยๆเนี่ยโครโน <laughs> ได้บวกความเร็ว ความเร็วก็ไปบวก damage นะครับ ซึ่งสามารถถอดออกได้ฮะ หา sniper ตัวที่สี่มาจะดีมากๆฮะ ซึ่งจะเป็นทีโมนะครับ รอบนี้ฮะ ด้านหน้าเป็น Vanguard นะครับ ก็ Star Guardian มาครับนู่นฮะ ทีโมใส่เป็น Archangel ฮะ ด้านหน้ายังไม่ค่อยใส่ item เท่าไหร่ครับ คิดว่าน่าจะพอไหวอยู่อาบีนาครับ Bloodthirst มา ผมลองเล่นนาและก่อนหน้าจะมาถ่ายคลิปนะครับ รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ <laughs> สี่บาท แต่คือ stun ทีแบบเอาเรื่องอยู่นะ Gangplank ครับ Space Pirate นะครับ สายเก็บเงินเนาะ Mercenary นะครับ ก็จะเป็น unique ภาษานะครับ ก็จะมีแค่ตัวเดียวเปิดได้นะครับ ส่วนอีกอันฮะ Demolitionist นะครับ ก็จะเหมือนกับ skill และจะได้ stun นะครับ skill แล้วจะ stun ศัตรูได้ อารมณ์ประมาณมือระเบิดอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> item ครับผมยังไม่ได้เก็บนะครับ มันค่อนข้างเต็มแล้วก็ว่าจะไปเวลเก้าในรอบนี้เลยนะครับ มี Dark Star สองตัว น่าหยิบมาเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูเวลเก้าก่อนแล้วกันฮะว่าเวลเก้าได้ตัวห้าบาทเป็นอะไร โอ้ เป็นเทรสนะครับ เคยหยิบมาเล่นอยู่ก็คือ skill จะเป็นประมาณดึงตัวในคลังไปช่วยสู้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเคลียร์ตัวทำ Dark Star ลงไป เออ ขอนี่บริไคเซอร์นะฮะมาแท้งนะครับ ขอตัวแท้งก่อน หมดเวลาซะและ Dark Star เราสามารถทำสี่ได้เลยครับ sniper ก็สี่ได้เหมือนกัน แต่ต้องหาทีโม่ ทีโม่ยังไม่เจอ อ่ะ item ยังไม่ได้เก็บเลยฮะ เต็มไปหมด แล้วก็นี่ฮะ skill เทสครับ หยิบตัวในคลังลงมาช่วยโจมตีนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ สายเติม สายเติม เน้นๆเร่ง mana เอาก็ได้ครับ อ่ะ รอบนี้ครับ เจอกับ Blaster นะฮะ เอสเรียล ไม่ติดปัญหาอะไรฮะ โอเคเดี๋ยวผมจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับ item ยังไม่ได้เก็บเต็มไปหมดธนูเพิ่มขึ้นมาอ่ะขอดาบอันหนึ่งครับเรียบร้อยได้ Death Blade แล้วนะฮะคราวนี้จินก็ยิงกระจุยอ่ะ Death Blade คลิมาเดี๋ยวทำ sniper สี่ฮะน่าจะแรงมากๆเลยอ่า Adaptive Helm ดีกว่าให้กับเทรสครับได้ tank ได้ mana หนึ่งด้วยครับเมื่อโดนโจมตีครับก็ช่วยทำให้ mana เด้งเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับมันก็จะเหลือกุนซูกุนซูไม่รู้ให้ใครช่างไปก่อนนะครับอ่ะหมดเวลาอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ทันจัดทีมเลย โอ้ทีมนี้หุ่นมาครับ Cybernetic นะฮะ Y สามดาวครับ Y นี่ตัวสามบาทนะครับและสามบาท Y ตัวนี้เนี่ยคือเนี่ยฮะพุ่งมาหาตัวแนวหลังได้ครับค่อนข้างแบบดีเลยจินเราแบบกระเด้งเลยฮะแต่ก็คือได้ฮิวจากนี่อยู่นะฮะมีเป็น Celestial ได้ฮิวอยู่ทำให้แบบว่าเวลาโจมตีหรือเวลายิงครั้งที่สี่ที่มันแรงๆนะครับมันก็ช่วยยื้อชีวิตกลับขึ้นมาได้ครับนี่ฮะ ตุ้งเข้าไป สองพันเจ็ดร้อย นะมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้แนวหน้าหายหมดครับฝั่งเขามีลูเซียนสามโอ้โหโดนไป สามพันสี่ร้อย ไม่คลีนั่นน่ะ โอเคฮะ ทีโมมาแล้วครับ sniper ตัวที่สี่อ่าเมื่อกี้ได้โซลกะลงไปช่วยฮิวด้วยครับเป็นสายเติมช่วยได้เยอะอยู่ <laughs> อ่าโอเคขายเชนทิ้งไปฮะโครโนเราได้จากเทสไหมอ๋อขายไปนะครับไม่เป็นไรเทสสายเติมนะครับไม่ต้องมีโครโนก็ได้มีฟิตนะฮะตัวสี่บาทอ่าน่าจะไม่ใช้ผมต้องการ Dark Star ตัวหนึ่งนะครับก็น่าจะต้องขายนิโคทิ้งไปนะครับนิโคไม่ได้ลิงก์อะไรนอกจาก Protector อ่ะให้เทสไปทำเป็น Dark Star สี่ Celestial หนึ่ง Mystic หนึ่งเอาโซลกะมาช่วยฮิวนะครับแล้วได้กันเวทมาด้วย Mystic อ่ะลองดูฮะตอนนี้สี่ sniper แล้วครับถ้าเขาอยู่ไกลเราจะยิงแบบแรงมากๆเลยแล้วก็เจอกับ Blaster นะฮะอันนี้น่าจะพอได้อยู่แต่แนวหน้านี้ต้องยืนให้ไหวนะครับแล้วก็เรามีโซลกะช่วยฮิวนิดหนึ่งนะครับเอาคุณซูให้โซลกะดีไหมเนี่ย <laughs> อ่ะแนวหน้าเริ่มจะหมดแล้วโอ้โห หกพันห้าร้อย เลยแนวหลังเมื่อกี้ยิงไปสุดยอดแรงจัด item อันนี้เป็นชิ้นใหญ่แล้วนะครับผมว่าผมจะเอา Redemption สักหน่อยเอามาช่วยยื้อช่วยฮิวนะครับเทสเราจะได้เติมเยอะๆเติมนานๆฮะมีฮิวสักนิดหนึ่ง อ่ะเวนขึ้นมาเป็นสองดาวครับเอ็กโคมาห้าบาทฮะ Gangplank ตัวที่สองยังไม่สองครับ Gangplank ถ้าจะเล่นผมว่าเอา Gangplank ไปเป็นเหมือนกับ assassin เนี่ยโดดไปอะไรอย่างเงี้ยฮะคู่กันได้ใส่ตาหลิวให้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าห้าบาทสองดาวตอนเวลสิบจะเป็นตัวอะไรนะฮะ หรือว่าตัวต่อไปเราใส่เอ็กโคไปก็ได้ได้เปิดผสานอยู่อ่ะรอดูรอดูว่า Birthday Present จะให้อะไรเรามาโอ้โหแล้วเจอกับสามดาวสามตัวเลยนะครับอ่ะเก็บไปหนึ่งครับอ๋อรอบนี้ออเรียนโซลงไปช่วยยิงนะเนี่ย <laughs> Starship ปล่อยยานเต็มไปหมดฮะเรียบร้อยยานแตกอ่ะเหลือจินหุ้ยจินเลือดเต็มอ่ะ Celestial ขั้นเดียวครับเมื่อกี้ยิงเป็นหมื่นครับเลือดเต็มเลยครับสุดยอดฮะขาดไม่ได้ผมว่า Celestial ต้องต้องเอาไว้นะ Celestial ตัวห้าบาทตัวอะไรไม่รู้อ่ะ สี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับรอบนี้ไปเวลสิบไหวป่ะห้าสิบสองบาทไปเลยดีกว่าอยากรู้ว่าห้าบาทจะได้มาเป็นโอเค Gangplank ว่ะ Gangplank เป็นตัวที่ผมยังไม่คิดจะทำเลยเนี่ย <laughs> ต้องเปิด skill ป่ะต้องเปิดผสานไหมหรือว่าถ้าไม่เปิดผมเอาตาหลิวไปรวมเป็นนี่ไหม Infiltrator นะครับประมาณ Assassin นี่แหละโดดไปด้านหลังได้ครับก็สามารถทำได้เลยอะดองมาตั้งนานจัดไป Gangplank สายโดดก็มีลุ้นสามดาวอยู่เหมือนกันนะฮะขาดอีกสามตัวได้สามดาวเลยนะครับ Gangplank อะลองดูลองดูรอบนี้ฮะเจอกับ Blade Master นะครับก็อารมณ์ประมาณ Edgelord ในเซตสิบนะครับสายแบบตีใกล้แล้วก็มีสามดาวลูเซียนด้านหลังด้วยเลยฮะก็น่าจะเปิดเป็น Cybernetic นะครับอ่ะ Gangplank ลงไปฮะ skill โอ้โหถ้าวางน่าจะดีกว่านี้นะไม่ให้มันโดดนะมันจะโดนได้กว้างกว่านี้ฮะอันนี้โดดไปคือไปติดขอบซะเยอะเลย skill ไปติดขอบแต่ก็แรงอยู่นะฮะอันนี้ยังไม่ได้อัปเกรด skill ให้ Gangplank เลยจะคล้ายๆกับไฮมินิเกอร์ฮะ patch เก่าๆครับที่ซื้อ skill ในช่องร้านค้าฮะ แอสครับสองดาวนะฮะชาโคยังไม่สองครับขาดอีกตัวหนึ่งแล้วก็คาม่าฮะสองดาวรอบนี้รอบคลิปนะครับแล้วก็อัปเกรด skill ไม่ได้ฮะตังไม่พอนี่ได้จินมาเพิ่มฮะก็รอดูว่าจะได้จินหรือได้ Gangplank นะครับถ้าเอาชัวร์ก็ไปห้าบาทสามดาวดีกว่า โอเคครับได้เงินมาฮะได้ดึงตัวหน่อยอัพคาม่าขึ้นสองดาวฮะได้จินมาด้วยแต่อัปเกรด skill Gangplank ไม่ได้ฮะอ่ะไม่ได้ item ในรอบนี้ครับแต่ได้เป็น Tactician Crown นะครับก็จะทำให้เราลงตัวเพิ่มได้เป็นสิบสองตัวโอ้โหลงตัวพอดีเลยว่ะ งั้นผมทำ Infiltrator นะครับไปสี่ได้ฮะได้ความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้นมาเนาะโซลกะอาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับจะนาไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่เราอาจจะเล่นตัวห้าบาทแค่ไม่กี่ตัวนะครับไม่อยากปรับเยอะตอนนี้แบบ sniper สี่ค่อนข้างแรงแล้วก็มาเลยฮะเซราด Dark Star โอ้โหเซราดหน้าแหลมๆรูปเล็กๆดูไม่รู้เรื่อง และฟังก์ชันวางแผนก็ไม่เปิดด้วย <laughs> โหมดนี้เปิดไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขายจันนานะฮะน่าจะไม่ได้ใช้จริงๆผมต้องการตัวแนวหน้ามากๆเลยแนวหน้าตอนนี้แบบค่อนข้างหายไปเยอะละมีทั้ง assassin มีทั้ง sniper อะไรประมาณนี้แนวหน้ามีอยู่ไม่กี่ตัวลำบาก อ่ะจีนสองดาวสองตัวฮะดูซิว่าอะไรจะสามก่อนเซราดถ้าเราจะแทน Dark Star ก็โหอย่างกากสุดก็เนี่ยฮะโมดิไคเซอร์ครับแต่โมดิไคเซอร์ต้องแทงอะราคานออกไปเซเลเทียลก็หายครับเอาหายไม่ได้เลยฮะเซเลเทียลต้องใช้นะครับอ่ะแทนโมดิไคเซอร์นะครับอาจจะอยู่แค่สี่ Dark Star สี่ sniper แล้วก็ Gangplank ตอนนี้ก็สองดาวสองตัวครับ skill ไม่ได้อัพสักทีตังไม่มีอ่ะไปสองดาวสองตัว Gangplank รอบนี้ครับเจอกับไซเบอร์เนติกฮะที่มีเป็น วาย สามดาวนะครับนะพุ่งมาทางขวาและจินเราโดนขัดไปนิดหน่อยแล้วก็ถูกหยุดเวลาไว้ทั้งสองทีมครับโดยเอ็กโคนะฮะเอ็กโคหยุดไว้ไม่มีอะไรเนาะถ่วงเวลาไว้นิดหน่อยโอเคจินเราไม่ตายครับไม่ตายด้วยเซเลเชียลนี่แหละไม่ตายด้วยเซเลเชียลเนี่ยฮะเรียบร้อยตายแล้ว <laughs> อ่ะยังมี Gangplank อยู่ครับ Gangplank กำลังจะตายเรียบร้อยครับเทสเราเติมได้อีกครั้งนะโอเคไม่ได้เติม มีเทรสมาเพิ่มครับเท่าที่อ่านดูสามดาวก็คือยกมาทั้งคลังนะฮะ <laughs> สู้ทั้งคลังอ่ะโอเคฮะได้จินมาอีกตัวฮะรอลุ้นสามดาวไม่รู้จะอะไรก่อนนะฮะห้าบาทหรือสี่บาท ชาโคฮะเพิ่งจะสองดาวครับผมอยากให้มันจบจบ <laughs> สุ่มให้มันจบจบสามดาวสักทีนี่ตังก็ไม่ค่อยจะมี ตอนนี้ก็สองทีมสุดท้ายแล้วนะครับเอสเรียลสามดาวเรียบร้อยด้านหน้าก็เหมือนจะมีเป็น Space Pirate นะครับมาช่วยเก็บเงินโอ้โห damage เขาค่อนข้างแรงเลยถ้าผมไม่สามดาวสักตัวนะไม่ว่าจะสี่บาทหรือห้าบาทเนี่ยอะไรก็ได้ฮะผมแตก มี Gangplank ครับ Gangplank เดินวนไปนู่นเลยอ่ะโอ้โหหายว่ะเสียดายว่ะงั้นเอาเป็นอ่าสัญลักษณ์ Dark Star แล้วกันนะครับก็คือเพื่อนตายได้ damage ครับส่วน Infiltrator เนี่ยมันได้ความเร็วนะครับอย่างดีก็แค่โดดไปล้วงอ่ะเดี๋ยวให้ Gangplank เป็นตัวแบบเก็บภาษานะฮะมีสองภาษาโอ้โหภาษาใน Gangplank ที่ตอนนี้ห้าเลยเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคทำหกไหมหก Dark Star ไหมมีลูลูเอาลูลู Celestial นะครับแต่ลูลูยืนหลังดิแนวหน้าเราน้อยมากเลย เทรสฮะคงต้องพอแล้วแหละผมต้องเตรียมเตรียมทำสามดาวบ้างแล้วนะครับ skill ค่อยอัปเกรดขอสามดาวก่อนแล้วก็ตังหมดฮะ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวเดียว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 อะไรก็ได้อีกตัวเดียวต้องมีการล้างบอร์ดกันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> แต่ผมว่าถ้าจะทำ Gangplank สามดาวจะเป็นอะไรที่แบบว่าชัวร์ๆชนะแน่นอนนะครับได้ไปโดดล้วงด้วยโอ้โหแล้ว skill Gangplank ตอนนี้ได้ Dark Star มาก็แรงขึ้นนะฮะตัว Dark Star จะแรงขึ้นตามแบบเพื่อนที่ตายไปนะครับแล้วก็เหลือเอสเรียวฮะเอสเรียวสามดาวโดนจินยิงไป เก้าพันหกร้อย ฮะโอ้โหโคตรแรงแรงจัดจัด โอเคฮะเดี๋ยวเราคอนเทนต์ห้าบาทสามดาวกันดีกว่าผมว่าเอาชัวร์ Gangplank มันต้องมานะฮะต้องมาแล้วโอ้ยไม่มา งั้นเดี๋ยวขายจินแล้วกันนะฮะจินไว้แค่สองดาวพอ มาหา Gangplank กันโอ้ไอโคช่างไปก่อนนะครับต้องการ Gangplank ตัวเดียวสามดาวตัวเดียวจบจบไม่มา โอ้ยหมดเกลี้ยงครับไปฮะเริ่มเริ่มโละบอร์ดแล้ว โอเค ได้เห็นรอบหน้านะได้เห็นรอบหน้ารอบนี้ไม่ทันแล้วเลยครับเพราะว่าเข้าไปแล้วแล้วก็น่าจะแพ้ด้วยครับซึ่งเรามีแต้มอยู่ไม่เป็นไรรอบหน้าเราชนะแน่นอนนะครับ โอเคครับพักกันสักรอบหนึ่งฮะหา item ให้ Gangplank หน่อย Gangplank เราจะสามดาวแบบไม่มี item เลยนะ <laughs> มีแต่ภาษา อ่ะมาฮะ ยี่สิบสี่บาททำทีมใหม่อ่า item Gangplank กันตายไปยังไงก็ไม่น่าตายอ่ะเดี๋ยวไปหาตัว Dark Star มันหกดีกว่าเดี๋ยวเราจะมีที่ว่างอยู่อ่าสามที่นะครับเออสามที่เลยนะครับ ก็ทำเป็น Dark Star หกได้อยู่ อ่ะอัปเกรด skill โอ้โหตังหมดแล้วอ่ะเรียบร้อยทำหก Dark Star ไม่ได้ครับแต่แค่นี้ผมว่าก็น่าจะจบแล้วแหละ ก็เราให้คาม่าไปลิงก์กับ Gangplank นะครับมันจะได้ความเร็วการโจมตีมาแล้วก็โดดไปครับรอแป๊บหนึ่งเก็บ mana ก่อน กวาดหมดไหม skill มาโอ้เอ็กโคหยุดไว้สวยมากครับเรียบร้อยโอ้โหเก็บหมดแล้วครับแนวหลังฮะจบแล้วครับสุดยอดฮะเปิดคลิปมา สามจุดห้า Gangplank สามดาวไปเลย อันนี้ก็มาเล่นขำๆนะครับไม่ได้มีแรงไม่ได้มีอะไรแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ผมไม่เคยเล่น สามจุดห้า มาก่อนมันก็อาจจะงงๆมึนๆหน่อยนะฮะในช่วงแรกๆซึ่งก็อันนี้เล่นไปประมาณ สี่ห้า เกมแล้วแต่ถ้าเรามีประสบการณ์จากเซตเก่าๆเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับผมว่ามันก็คล้ายๆกันอาจจะเปลี่ยนชื่อภาษาเปลี่ยนเอฟเฟกต์นิดเดียวนะครับจริงๆมันก็คล้ายๆจากเดิมนั่นแหละส่วน skill ถ้าใครเล่นแบบเซตเก่าๆมาก็คือแบบทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับก็เดี๋ยวไว้มาเล่นกันในเสาร์นี้เนาะหนึ่งทุ่มนะครับใครอยากเล่นด้วยก็เข้ามาเนาะอ่ะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
Know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh.